วันนี้ขอนำเสนอเมนูทานเล่น เผือกทรงเครื่อง เนื้อด้านในนุ่มๆ ด้านนอกกรอบๆ โกกิเติมเมนูเดิมๆ ให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เทน้ำมันพืชลงใส่ภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใส่กระเทียมสับละเอียดและพริกไทยป่น ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่กุ้งแห้ง ตามด้วยเห็ดหอมสับละเอียด และถั่วลิสงต้มสุก ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และน้ำมันงา ผัดจนส่วนผสมสุกเตรียมไว้ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงในอ่างผสม ตามด้วยแป้งประกอบอาหารตราโกกิ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน เกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่น น้ำตาลทราย และน้ำ คนให้เข้ากัน ใส่เผือกดิบหั่นเส้น ใส่ส่วนผสมที่ผัดเตรียมไว้ ลงคนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักลงในถ้วยตะไล วางแปะก๊วยต้ม นำลงนึ่งในลังถึงโดยใช้ไฟแรง จนกระทั่งสุกแล้วนำขึ้น พักไว้จนเย็นสนิท ตักออกจากพิมพ์ เตรียมทอด เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิ คนผสมกับน้ำให้เข้ากัน เตรียมไว้ เทเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิลงในภาชนะ เตรียมไว้ นำเผือกนึ่งลงชุบในแป้งประกอบอาหารตราโกกิที่ผสมกับน้ำครึ่งชิ้น และนำลงคลุกในเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิอีกครั้ง นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เผือกทรงเครื่องชุบเกล็ดขนมปังทอด ตกแต่งด้วยช่อขึ้นฉ่าย รับประทานคู่กับซีอิ๊วดำหวาน กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ